สบายดี สวัสดีครับ เอาละครับ ตอนนี้ผมก็มาอยู่ที่บริเวณตลาดร่มหุบนะครับทุกคน ซึ่งเป็นตลาดที่มีชื่อเสียงของอำเภออัมพวากันนะครับ แล้วก็จะได้พาทุกท่านได้ไปดูบรรยากาศที่ตลาดร่มหุบ ซึ่งก็เป็นครั้งแรกที่ผมได้มาเช่นเดียวกันนะครับทุกคน ว่าตลาดร่มหุบเนี่ยเป็นตลาดที่บอกเลยว่าหนึ่งเดียวในโลกเท่านั้นนะครับ ที่จะมีตลาดแบบนี้ ก็คือจะเป็นตลาดที่ตั้งอยู่กับใกล้ๆกับเป็นทางรถไฟนะครับทุกคน ซึ่งผมเองก็ไม่รู้ว่ามันจะเป็นยังไง เดี๋ยวก็จะนำพาทุกท่านไปดูกันแล้วกันนะครับ บรรยากาศว่าจะเป็นยังไงนะครับ สำหรับคลิปนี้เดี๋ยวผมจะขออนุญาตพูดเป็นภาษาไทยกันแล้วกันนะครับ เพราะว่ามีหลายๆท่านบอกว่า <laughs> งั้นก็พูดภาษาไทยไปเลยเพื่อทุกคนจะได้เข้าใจ หากผมพูดมันไม่ชัดหรือว่ายังไงก็ฝากคอมเมนต์กันเข้ามาด้วยนะครับทุกคน เอาละครับ ตอนนี้ก็เป็นบรรยากาศที่บอกเลยว่าสดๆร้อนๆนะครับ ซึ่งตอนเช้าเนี่ยก็มาประมาณ ปัจจุบันก็ประมาณ 9 โมง 55 นาทีกันนะครับทุกคน ตลาดร่มหุบนั่นเองนะครับ บรรยากาศจะเป็นยังไงเนาะ จะเหมือนที่ลาวหรือไม่ หรือว่าจะมีอะไรที่พิเศษพิเศษแน่นอนนะครับ ความพิเศษก็คือเราจะรอดูรถไฟที่จะผ่านตรงตลาด แล้วก็เราจะได้เห็นแบบแม่ค้าเขามีการเก็บร่มเก็บอะไรประมาณนั้นแหละครับทุกคน เนี่ยนะครับ นี่ก็เป็นตลาดร่มหุบนะครับ แต่ว่าผมก็จะเดินไปจุดที่มีรางรถไฟนะครับทุกคน โอ้โห นี่ครับ ถ้ามาอำเภออัมพวาก็ต้องมาให้ได้นะครับ ตลาดร่มหุบ ตลาดร่มหุบ
ในบ้าน
เนี่ย แล้วก็เดินเข้ามาเจอแล้วนะครับทุกคน เนี่ย รางรถไฟ เดี๋ยวไม่รู้ว่าประมาณกี่โมงที่รถไฟจะมาถึงนะครับทุกคน นี่ครับ โอ้โห เป็นการเดินแบบนี้เลยนะครับทุกคน เนี่ย คือตามที่รู้มาก็คือที่ตลาดแห่งนี้อ่ะแต่ก่อนก็ไม่ได้เยอะขนาดนี้นะทุกคน แต่ตอนนี้ก็มีอยู่ราวๆประมาณ 250 ถึงประมาณ 30 กว่า 250 ถึง 300 กว่าร้านค้าที่ได้มีการมาตั้งแผงขายของอยู่ที่ตลาดแห่งนี้นะครับ เดี๋ยวก็เราจะได้เห็นแบบเป็นไฮไลท์พิเศษที่แบบว่าเมื่อมีรถไฟผ่านมาเนี่ย ร่มที่กางอยู่ตรงนี้ก็คือเขาก็จะมีการมาพับเพื่อหลีกทางให้กับรถไฟนะครับทุกคน เนี่ยครับ โอ้ สวัสดีครับแม่ คือรถไฟจะมาประมาณกี่โมงครับที่ผ่าน
11 โมง
11 โมง 10
11 โมง 10
อ๋อครับ เนี่ยครับทุกคน เนี่ยทุกคนคือ ตรงที่ผมเดินเนี่ยก็จะเป็นรางรถไฟเลยนะครับ เนี่ยเป็นรางรถไฟแบบ เก่าแก่เลยนะครับทุกคน เนี่ย เดี๋ยวประมาณ 11 โมง 10 เราก็จะได้เห็นแบบรถไฟผ่านมานะครับ ที่ถามแม่ค้าที่นี่เขาบอกว่าประมาณ 11 โมง 10
รถไฟอ่ะประมาณ 11 โมง
11 โมง 10
เดินถ่าย ถ่ายรูปก่อนก็ได้ค่ะเดี๋ยวเราไปเจอกันคาเฟ่ฝั่งนู้น
โอเค ได้ครับ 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 ตามสบายนะครับอาจารย์
คอนเทนต์
ครับ
ดูแลกล้องดีๆ
โอเคครับ <laughs> ไม่มีครั้งที่สองครับ ไม่มีครั้งที่สอง <laughs> นี่ครับ เส้นทางรถไฟก็จะผ่าตรงกลางนี่ไปเลย แล้วก็เดี๋ยวรถไฟมาแล้วเราก็จะได้เห็นครับ เขาหุบร่มกันนะครับ สวัสดีครับ ไอติมใช่ไหมครับ โอเค งั้นเดี๋ยวเรามาที่ลองกิน มีรสชาติอะไรบ้างครับ เนี่ย
มีตามนี้เลยค่ะ
มีโค้กสไปร์
มะพร้าวลิ้นจี่
น้ำมะม่วง น้ำมะพร้าว ลิ้นจี่ แตงโม สับปะรด งั้นขอเป็นสับปะรดครับ อันละเท่าไหร่ครับ
10 บาทจ้า
10 บาท โอเคครับทุกคน เดี๋ยวเรามาลองชิมไอติมหลอดนะครับ 10 บาทเท่านั้น เอาสองไม้ก็แล้วกันครับ
เอาอีกอันหนึ่งสีอะไรดีคะ
เอา เป็นมะพร้าวก็แล้วกันครับ มะพร้าว มะพร้าว เป็นไอติมโบราณนะครับทุกคน เนี่ย อร่อยว่ะ แซ่บ <laughs> แซ่บหลายเด้อ <laughs> ขอบคุณครับ เดี๋ยวเราก็จะได้ดูเป็นรถไฟผ่านมาตรงนี้ใช่ไหมครับ ประมาณ 11 โมงเนาะ โอเค พอผ่านมาเนี่ยแม่ก็ต้อง รีบ
ตลก
<laughs> หลบใช่ไหมครับ
ก็ยืนอย่างเงี้ย
อ๋อแม่ขายที่เนี่ยได้ประมาณกี่ปีแล้วครับ
ขายได้
ที่ขายของที่เนี่ย
30 ปีได้แล้ว
โอ้30 ปีอ๋อแต่ก่อนนี่มันมีร้านค้าเยอะแบบนี้ไหมครับ
30 กว่าปี
แต่ก่อน
มีเยอะแต่ขายไว้วางกับพื้นนะ
อ๋อวางกับพื้นแต่ก่อน
เริ่มแรกเลยวางกับพื้นก็เป็นร่มเป็นกลางร่มไม่ใช่เต็นท์อย่างนี้
อ๋อ อ๋อ เป็นร่มจริงๆเลย
ใช่
อืม
ก่อนนี้ทำอุ้ยขายกันลำบากมาก
จริงเหรอ
ใช่มันเป็นร่ม
รถไฟมาก็ต้อง
เราก็ต้องเก็บต้องหุบต้องยกเข้ายกออกอย่างเงี้ย
อ่า งั้นก็แสดงว่าแต่ก่อนก็จะเป็นการวางกับพื้นแล้วก็เป็นการกางร่มจริงๆ
จ้ะ
อ่า รถไฟมาก็ต้องรีบ <laughs> เก็บ
ใช่
โอเคขอบคุณมากครับขอบคุณมากมากนะครับพอดีผมมาจากสปปลาวนะครับมาจากหลวงพระบางเลย เดินทางมาไกลโน่นพันกว่ากิโล <laughs> ก็มาร่วมเป็นงาน เขาทำงานเกี่ยวกับการถ่ายหนังสั้น ก็เลยทีนี้ก็มามีนิสิตนักศึกษาจากลาวจากจำปาสักหลวงพระบางแล้วก็เวียงจันทร์มาร่วมกับนิสิตจากฝั่งไทยแล้วทีนี้ก็เผอิญได้มาเที่ยวก็โอ้โหรู้สึกดีใจมากเลย <laughs> ครับผม
ไปดูรถไฟก่อน
<laughs> ขอบคุณครับ อร่อยครับอร่อยครับทุกคน แซ่บหลายเด้อครับ โอ้นักท่องเที่ยวก็เยอะนะครับทุกคนนักท่องเที่ยวเยอะมาก บอกเลยว่านักท่องเที่ยวเยอะมาก คือเมื่อกี้แม่เขาก็บอกว่าตลาดร่มหุบเนี่ยเป็นตลาดที่แต่ก่อนอ่ะ ก็จะเป็นการขายแบบ วางแผงที่ขายลงกับพื้นจริงๆ อะไรครับอะไรครับเนี่ยอะไรครับเนี่ย <laughs> เป็นวิธีการขายแบบใหม่ <laughs> เป็นเอกลักษณ์ของร้านเลย อ๋อต้องใช้เสียง
เดี๋ยวนะ
ในการปอก เห็นเมื่อกี้แล้วรู้สึกแบบชอบมากเดี๋ยวจะขอลองชิมมะพร้าว สักลูกก่อนว่าจะเป็นยังไงนะครับติดใจแม่ค้าครับ <laughs> สวัสดีครับพี่
ยาวมายาวมาจ้า สวัสดีค่ะเดี๋ยวนะแป๊บนึงนะคะ
โอเค แขกเยอะ เนี่ยทุกคนคือร้านพี่ของเขาไม่ธรรมดาแน่นอนครับคือดูจากโปสเตอร์เนี่ย ส่วนใหญ่เนี่ยนักท่องเที่ยวจีนที่ชอบนะครับเนี่ยดู เนี่ยก็จะมีไทม์ไลน์ พี่เขานี่ครับเดี๋ยวเราจะดูว่าการขายของพี่เขาจะเป็นยังไง เมื่อกี้ก็เห็นไปแล้วนะครับมันต้องใช้เสียงครับมันจะ ถึงจะได้ ร้านคนดังสวัสดีคร
มะพร้าวเหรอัคะ
บ น้ำมะพร้าวครับ
ได้ค่ะ
ขอแบบ step เมื่อกี้เลยครับพี่
ได้ค่ะได้ค่ะ
feel แบบเมื่อกี้เลย
ได้จ้ะได้จ้ะ
เฮ้ย
โอเคมา one two three เฮ้ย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 ซ่าซ่าซ่าเฮ้ยกินไฟ
<laughs> โอ เค one two three เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย นั่นไง โอ้สุดยอดมากครับเท่าไหร่ครับพี่
อ่ะ30ค่ะพี่
ถือก่อนครับจานถือก่อน
อร่อยนะอร่อยมากเลย
ครับโอ้
เหือนเดียนเดินเดียนจ้าเทียนเดียนเทียนปิงปิงปิงจ้า
10 บาท ร้านพี่มีชื่อว่าอะไรครับร้านเราอะถ้าคนจะมาเราจะรู้จัก
อีเกอร์มาหาเฮอนะคือ คนจีนเขารู้จักว่าชื่อร้านพี่ปิงปิง
ปิงปิง
ใช่แต่ยังไม่มีชื่อร้านเลย
อ๋อ อ๋อเหรอ
คือแบบว่าขายปุ๊บแล้วก็โยนเข้าไปโยนเข้าไป
<laughs> โอเค
คนไทยไม่รู้จัก
โอเคงั้นก็ร้านพี่ปิงปิงกันแล้วกัน
ปิงปิงอ่ะพี่ คนจะรู้จักว่าเป็นแม่ค้ามะพร้าวอะไรอย่างเงี้ยใช่
อ๋อโอเคแล้วก็ทุกคนคือใครที่มาที่ตลาดร่มหุบครับผมครับผมใครที่มาที่
อีเกอร์มา ใช่ขอบคุณมากขอบคุณมากพี่ พี่ช่วยโปรโมทแล้วกันว่าใครมาตลาดร่มหุบเขามากินมะพร้าวร้านนี้นะ
โอเค โอเคครับผม
สดชื่นโอเคมา
เนี่ยทุกคน
เฮ้ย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 ซ่าแล้วก็เดวี่ฮาวเวอร์ฮาวเวอร์ที่มีไฟ
<laughs> อืม นี่ไงครับทุกคน เอกลักษณ์ของร้านพี่เขาครับสนุกครับสนุกด้วยอร่อยด้วยครับพี่
หวานนะหวานนะ
หวาน
你们在拍啥？
ทำค่ะทำทุกลูกเลยค่ะ
ทำทุกลูก
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยซ่า
นี่ครับ คือถ้ามีลูกค้ามา10
คันแลนเคยมาถ่ายเลยนะ
ถ้ามี
คันแลนเคยมา
อ๋อจริงเหรอครับอ๋อเอา
คันแลนมาแต่เราไม่รู้จักเขา แล้วเพื่อนส่งมาว่า
เฮ้ยดังแล้วเนี่ย
คือนี่คือคันแลนเราไม่เรานึกว่าเป็นคนจีนแล้วก็มีคนไทยตามรอยคันแลนมาที่ร้าน
อ๋อจริง
เอาดูเอาดู
หวานไหม
เอาไหมครับอาจารย์
ดูเอาสิ
เอา
เฮ้ยเฮ้ย
เนี่ยถ้า10 คนแล้วพี่ก็ 11
อย่างเงี้ยค่ะหนูวันละ150ทีอะค่ะตึ๊ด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 
โอ้
เขาทำไมหุ่นดี
ออกกำลังกายไปในตัวด้วย
ค่ะ
เฮ้ย
นี่ครับ
เดี๋ยวนะ
คนไทยค่ะ
เอาละครับ
ดูครับ ถอนก่อน
ค่ะ
เอาเย็นๆครับครับ
ค่ะ เอายังคะ
เอาแล้ว
นะครับ
เฮ้ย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 ซ่าซ่าซ่าเออมีไฟเออ
เฮ้ย เฮ้ยนี่ไง
ค่ะ
เอานิ้ว
ถ้าผมทำนี่ไม่กล้าทำนะครับผมกลัวแบบเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแล้วนิ้วหาย
เขาตามมาจากเมืองจีนไงพี่เคยไปขายที่เมืองจีน
อ๋อ เนี่ยดังเลยเนี่ย
ใช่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 
ร้านคนดังเลยเนี่ย
เขาจ้างไปขายมะพร้าวที่เมืองจีน
โอเค
เขาจริงๆก็เลยตามมาว่าขับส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 ับเงี้ยค่ะใช่
งั้นก็ฝากทุกคนนะครับมาที่ร้านพี่ปิงปิงที่ตลาดร่มหบนะครับอำเภออัมพวานะครับทุกคน
ใช่ ขอบคุณมากค่ะ
ครับ
เอามามามา
โอเคนะครับทุกคนสีสันครับที่ตลาดร่มหบ ยอดมากครับแม่ค้า
ว่านอีกไหม
เมื่อกี้ผมก็กะว่าจะทำอยู่แต่ว่ากลัวนิ้วหาย โอเคทุกคนเดี๋ยวเราจะเดินไปตรงนั้น เดี๋ยวเราจะเดินไปตรงที่คิดว่าน่าจะเป็นที่เขาทำให้ถ่ายรูป รันเวย์แม่กลอง ครับทุกคนเนี่ยตามมาครับ หัวรถไฟนะครับ เนี่ย สุดยอดครับสุดยอดสุดยอด คือที่ทุกท่านเห็นตรงนี้ที่เห็นเป็นไม้นะครับก็คือ มันจะเป็นไม้เก่าที่เขาทำรางรถไฟแล้วก็ทีนี้ก็เอามาทำเป็นเก้าอี้ นะครับก็เป็นเสน่ห์หนึ่งอย่างที่ว่าเป็นเอกลักษณ์ของที่นี่ก็คือจะเป็นไม้ที่ทำมาจากเป็นไม้ที่เขามาทำเป็นรางรถไฟเก่าแต่ก่อนนะครับทุกคนเนี่ยก็จะเป็นขอบไม้แบบนี้นะครับ นะครับ เอาละครับทุกคนถือว่าตอนนี้เราก็ ยังคงรอรถไฟมานะครับตอนนี้ก็ประมาณ 10:30 แล้วเดี๋ยว อีกประมาณ 30 นาที เราก็จะได้เห็นรถไฟผ่าน จุดนี้นะครับทุกคนแล้วก็จะได้เห็นบรรดาแม่ค้าเตรียม หุบร่มกันนะครับ บอกเลยว่านักท่องเที่ยวเยอะมากนะครับทุกคนคือส่วนใหญ่ที่ผมเห็นที่มาในวันนี้ก็คือส่วนใหญ่จะเป็นนักท่องเที่ยวจากจีนซะส่วนใหญ่เยอะมาก แล้วก็อีกอย่างคือแม่ค้าที่นี่เขาต้องพูดได้หลายๆภาษานะครับทุกคนเพราะว่าตามที่สังเกตที่เขาพูดเนี่ยก็คือโอ้โหเกือบทุกภาษาทุกชาติเลยนะครับ คือพูดแบบเก่งมากนะครับภาษาจีนญี่ปุ่น หรือภาษาอังกฤษ คือทุกชาติอะเพราะว่าเขาก็ต้องเรียกลูกค้าใช่ไหมครับฉะนั้นเขาก็ต้องได้พูดให้หลายภาษาเข้าไว้ เนี่ยครับทุกคนก็เป็นบรรยากาศอยู่ที่ตลาดร่มหุบนะครับ คือ บอกแล้วว่าคนเยอะมาก คนเยอะจริงๆ
ไปจะเข้าเลยเว้ย Sorry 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 sorry
รถไฟจะเข้าแล้วนะครับทุกคน เนี่ยรถไฟก็ กำลังจะมาแล้วนะครับ ก็บอกว่ารถไฟกำลังจะมาแล้ว โอ้สาย
ได้หรอกบ้าพลังอยู่
<laughs> คือตอนนี้ร้อนมากนะครับทุกคน ร้อนจริงๆ เดี๋ยวจะไปหาอะไร เย็นๆทานกันซะก่อนนะครับเดี๋ยวผมจะไปดูว่ามีอะไรทานอีกไหมครับ เมื่อกี้ก็ทานน้ำมะพร้าวไปแล้ว เดินไปตรงไหนก็คือนักท่องเที่ยวจีนเยอะมากครับทุกคนนักท่องเที่ยวจีนเยอะมาก จริง ๆ เลยนะครับ ก็คืออีกอย่างนะครับทุกคนเวลาที่มาตลาดร่มหุบเนี่ย เฉพาะใครที่จะเดินแล้วก็จะถ่ายรูปเนี่ย เราต้องสังเกตดูที่ร้านดีๆนะครับ เพราะว่าบางร้านเขาก็ไม่ให้ถ่ายรูปนะครับทุกคนฉะนั้นแล้วเวลาจะมาก็ต้องดูว่ามันมีป้าย ที่เขาเขียนห้ามถ่ายรูปหรือเปล่านะครับ ถ้าเขาห้ามก็คือเราไม่ต้องถ่ายนะครับ ครับตอนนี้ผมก็เดินมาอีก ฝั่งหนึ่งของตลาดร่มหุบนะครับ เมื่อกี้ผมไปตรงที่เป็น ที่ป้ายสถานี ตอนนี้ผมก็เดินกลับมาอีกทีนะครับ เพราะว่าจะเดินว่ามันจะสุดอยู่ที่ไหน เพราะว่าเดี๋ยวอีกสักครู่ก็ รถไฟก็จะมาแล้วนะครับ เดี๋ยวก็จะขอ นั่งตรงคาเฟ่ดีก่อน เพื่อรอดูรถไฟกันแล้วกันนะครับทุกคน สวัสดีครับ มีน้ำอะไรบ้างครับ งั้นผมขอเป็นน้ำมะพร้าว หนึ่งแก้ว โอเคทุกคน ขอนั่งตรงนี้ก่อนนะครับ ร้อนครับไม่ไหว คนเยอะมาก นี่ครับทุกคนบอกเลยว่าบรรยากาศอยู่ที่ตลาดร่มหุบนี่ก็คือแบบ คนเยอะมากแล้วก็แบบคึกคักกันเลยทีเดียวนะครับทุกคนเพราะว่ามันเป็นตลาดที่หนึ่งเดียวในโลกอ่ะที่มี อยู่ที่ไทยนะครับทุกคนบอกว่าเป็นหนึ่งเดียวในโลกจริงๆเพราะว่าไม่มีที่ไหนเหมือนที่นี่นะครับทุกคนเพราะว่าตลาดที่จะมีรถไฟผ่านเนี่ยคือหาดูได้ยากมากแล้วก็มันเป็นจุดเด่นของที่จังหวัดสมุทรสงครามนะครับทุกคนที่ว่านักท่องเที่ยวที่มา ที่จังหวัดสมุทรสงครามหรือว่าอำเภออัมพวาอย่างเงี้ยก็มาที่ตลาดร่มหุบกัน ขอบคุณครับ ก็วันนี้ก็ได้เลาะ ชิมอาหารได้กินได้เห็นแบบวิถีชีวิตของผู้คนที่นี่ผมก็รู้สึกแบบว่าสนุกครับทุกคนสนุก สนุกมาก โอ้โหเป็นครั้งแรกแล้วก็มาก็แบบรู้สึกแบบ ประทับใจแล้วนะ วันนี้ถือว่าเป็นอีกวันที่ผม ดื่มน้ำเยอะมากทุกคน เพราะว่าบรรยากาศก็ค่อนข้างที่จะร้อนอยู่นะครับก็เลยต้องได้ดื่มน้ำมากๆ ตอนนี้แต่ละคนแต่ละท่านนักท่องเที่ยวนี่ก็คือแบบตื่นเต้นมากนะครับที่จะได้เห็นเนี่ยต่างคนก็ต่างแบบใจจดใจจ่ออยากจะดูรถไฟผ่านแล้วครับตอนนี้ นี่ครับ ทั้งสองทาง สองข้างนี่คือแบบเต็มหมดแล้วนะครับคนเนี่ยทุกคนดูครับ นี่ครับ เยอะมากครับ มีทุกจุดนะครับนักท่องเที่ยว ที่ตลาดร่มหุบ เพราะว่าเป็นที่เดียว ในโลกเท่านั้นครับที่จะได้เห็นแบบนี้นะครับทุกคนคือต้องมาที่จังหวัดสมุทรสงครามเท่านั้นครับ โอเคทุกคนตอนนี้รถไฟมาแล้วนะครับ
เขาก็เบรกก่อนเข้าอยู่ดูความเรียบร้อยก่อนเข้าอยู่
ใช่ใช่ โอ้โห ครับทุกคน ผ่านแล้วผ่านแล้วผ่านมาแล้วผ่านมาแล้ว Hello Hello Hi เนี่ยทุกคนคือข้างในก็จะมีนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติเยอะมากนะครับ เหมือนกับ รถไฟนี่เป็นรถไฟขบวนพิเศษเลย <laughs> เนี่ย คือจะรู้สึกว่ามันจะชิดกับตัวเรามากนะครับทุกคนเวลามาก็ต้องให้ระวังหน่อยนะครับ Hello High five <laughs> Hi เนี่ยคือ เนี่ย ที่จริงขบวนรถไฟมันก็ไม่ได้วิ่งเร็วขนาดนั้นทุกคนเขาก็ค่อยๆวิ่งนะครับทุกคนเพราะว่า มันค่อนข้างอันตรายมากนะครับที่จริงมันจะใกล้ชิดกับผู้คนที่อยู่ตลาดนี้มาก Hi Hello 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 เนี่ยก่อนเพราะแบบ ท่องเที่ยวเยอะครับ ต่างคนต่างถ่ายกันนะครับ ข้างในก็ถ่ายออกมาข้างนอกข้างนอกก็ถ่ายออกไปข้างใน เรา ส่งขบวนแล้วครับ เย้ ทุกคน ยอดครับ ยอดมากๆ ดูผู้คนนะครับ เนี่ย คนเยอะมาก บอกแล้วคนเยอะมากครับ เนี่ยสิ้นสุดครับขบวนรถไฟ ได้ดูกันเป็นที่เรียบร้อยนะครับทุกคน สมหวังแล้วครับ สมหวังแล้วออกสุพรรณแล้วเนี่ย เนี่ยครับทุกคนเนี่ยนักท่องเที่ยวก็ ออกมาทุกคนดูนะครับว่าเยอะมากแค่ไหนครับ เนี่ยครับ เอาละครับทุกคนนั่นก็เป็นภาพบรรยากาศทั้งหมดนะครับ อยู่ที่ตลาดร่มหุบที่ ผมนำมาให้ทุกท่านได้รับชมกันนะครับ เป็นยังไงบ้างครับ หากใครที่ได้มาแล้วก็มีอะไรที่จะช่วยแนะนำผมก็ฝากแนะนำมาด้วยนะครับ หรือว่ามีอะไรที่จะคอมเมนต์บอกกันก็บอกกันได้นะครับ ซึ่งว่าเป็นตลาดที่ผมรู้สึกแบบโอ้โห คนเยอะมากคนเยอะจริงๆทุกคน คือมาที่นี่เนี่ยบอกเลยว่าคือถ้าคุณเป็นคนที่ไม่ชอบคนเยอะคุณต้องทำใจ แต่ถ้าคุณเป็นคนที่แบบชอบในการแบบผจญภัย หรือว่าชอบสิ่งใหม่ๆเนี่ยคุณต้องมาที่นี่นะครับ แล้วก็นักท่องเที่ยวนี่ มา ทุกชาติเลย ไม่ว่าจะจีนทั้ง เกาหลีญี่ปุ่นทั้งโซน ต่างชาติเนี่ยก็มากันมากทุกคนครับเอาละคลิปนี้ก็จะขอจบลงเพียงเท่านี้นะครับทุกคนหากชอบก็ ฝากกดไลค์แล้วก็กดแชร์ แล้วก็คอมเมนต์มาเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ
หวานนะ20